สวัสดีครับ ผมชื่อเจไดจาก SETO Film ครับผมวันนี้อยู่กับมิโนต้าไฮเมทิกฟีอี มิโนต้าไฮเมทิกอี
ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเจไดจาก SETO Film ครับผมวันนี้อยู่กับ มิโนต้าไฮเมทิกฟิล์มครับผม มิโนต้าไฮเมทิกอี สวัสดีครับผมชื่อเจไดจาก SETO Film ครับผมวันนี้เราอยู่กับมิโนต้าไฮเมทิกฟิล์มครับผม ต้องวิวกับแกตัววิวแกตัว กล้อง rangefinder ใช้งานง่ายเหมาะสำหรับกับมือใหม่ครับผม
เหมาะสำหรับมือใหม่
ใช้งานง่ายเหมาะสำหรับมือใหม่ครับผม
โอเคมา
กล้อง rangefinder เหมาะสำหรับมือใหม่ ครับผม
มา
กล้อง rangefinder ใช้งานง่าย ปรับตั้งค่า ISO กับฟิล์มที่เราเลือกใช้ และปรับแล้วถ่ายได้เลย <laughs> อะไรเนี่ยพี่ ปรับตั้งค่า ISO ที่เรา กับฟิล์มที่เราเลือกใช้ โฟกัสให้สีเหลืองตรงกลางทับกันชัด ปรับโฟกัสให้สีเหลืองทับกันตรงกลางทับตรงไหนชัดตรงนั้น
ตรงกลางครับ ทับตรงไหนชัดตรงนั้น
<laughs> ชัดตรงนั้น
อ่า
ไม่ได้